โอ้สวัสดีครับ นี่มารีวิวของเล่นกัน
มามาเปิดกันเลย
มินเนี่ยน
ว้าว มาเปิดสวิตช์กัน โว้ มาดูตัวถัดไปกัน
กบ โว้
น้องกบนั่นเอง ดูค่ะมีแรงด้วย ดูตัวถัดไปกัน
หมา
สีเขียว
สุนัข
โอ้ มีไฟเทคด้วย มาดูตัวต่อไป
ก็อดซิลล่า
ว้าวก็อดซิลล่า
มีไฟด้วย
มาดูตัวต่อไป
ไดโนเสาร์หุ่นยนต์ ไทรเซราทอปส์
ว้าว มีไฟด้วยนะครับ มาดู เจ้าคิงคองกัน
โอ้
เฮ้แต่ว่ามาดูเจ้าควายกัน
โอ้ควายสีแดง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย